กัด สบายดีเด้อพี่น้อง มื้อนี้เนาะเขามาในบ้านเนาะเขามาอยู่บนเฮือนเก่าว่าสิมาเอาหน่อไม้ไปแกงเนาะมาตัดหน่อไม้หน่อไม้ปลูกไว้หั่นแหละพี่น้อง เห็นอยู่ว่ามีสี่หาหน่อเนาะ อยากกินหน่อไม้เลี้ยงน้องโตที่ว่ามันเป็นหน่อน้อยๆแบบไม้ไผ่สังไผ่นี่นะ มันแซ่บแล้วก็มันก็อ่อนยอดมันอ่อนดีเนาะ แล้วก็สิไปตัดหน่อไม้กันเด้อน้องลิซ่าเด้อเนาะ ไปไป ขาตั้งกล้องก็บ่ได้เอามาพี่น้อง แต่ว่าก็อยากถ่ายให้พี่น้องได้เบิ่งเนาะนี่หน่อไม้ สิตัดหน่อไม้เมื่อแกง หน่อไม้พ่อเพิ่นปลูกไว้หลายปีแล้วเด้ ปลูกแต่หนุ่มนิ่มยังน้อยพู้น เฮือนเก่าเฮา เฮือนเก่าก็บ่มีคนอยู่ อยากสั่นแหน่เด้อพี่น้องเด้อนี่หน่อไม้ กล้องอยากสั่นแหน่ เพราะว่าลืมขาตั้งกล้องมาบ่คิดว่าสิได้ถ่ายคลิปซั้นดอกมาเห็นหน่อไม้ก็เลยว่าอื้อ ถ่ายคลิปให้พี่น้องเบิ่งก่อน วิถีชีวิตวิธีการดำรงชีวิตของคนลาวใต้เฮา เป็นแนวใดก็อยากให้พี่น้องได้รู้ได้เห็น อึบ ตัดบ่อยากขาด ว่าสิดึงเอา อึบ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 นี่ ได้สองสามหน่อได้เด้สี่หน่อได้เด้สามหน่อนี้มันก็ยังสั่นอยู่เนาะหน่อนี้แล้วก็หน่อนี้ หน่อนี้บ่ทันเอาดอก เขามามื้อหน้าจังให้พ่อเพิ่นตัดออกเมื่อ เบิ่งอีกก่อน โอ้มีอีกอยู่นี่ ตอนอยู่หั่น เพิ่นก็เป็นหลายหลายหลายตอนเฮาอยู่ก็ได้ พอได้กินแต่หน่อไม้ปลูกเอานี่ละพี่น้องเอ้ย บ่ได้ไปป่า ไปป่าบ้านเฮาก็มีอยู่หน่อไม้ก็ได้หน่อไม้ป่าหากบ่ได้ไปเนาะ บ่ค่อยสิมีเวลาไปปานใด แต่ว่ามื้อหน้าคันมีเวลาก็สิไปตัดอยู่หน่อไม้ป่า ว่าอยากได้มาเฮ็ดหน่อไม้ส้ม พ่อเพิ่นว่า อยากได้หน่อไม้มาเฮ็ดหน่อไม้ส้ม เบิ่งหน่อนี่ นี่ ได้จักหน่อเด้ สี่ห้าหน่อได้เด้ นี่ก็มี นี่ก็ยังหน่ออยู่บ่ทันตัดดอกนี่ เอาหน่อนี้ เขามาเอาหน่อไม้ เอาหน่อไม้เมื่อแกงแม่เฒ่าข้างบ้านเพิ่นถาม อึ๊บ อืมจะมาตัดยากแท้ ตัดยากยากแน่ติพี่น้องเอ้ยเพราะว่าตัดมือเดียวมือหนึ่งก็ถือกล้องอยากให้พี่น้องได้เบิ่ง อืมหักอันนี้ละ หักแน่ อืม เบิ่งมีอีกบ่ เด้หน่อหนึ่งบ่ใหญ่เป็นไรตัวนี้ อืม อืมพอแล้วล่ะ พอแล้วล่ะนี่เด้เฮือนเฮาก็อยู่กับนี่เฮือนเก่าเฮา พอหนุ่มนิ่มเพิ่นก็งมงัวงมงัวเฮ็ดอีสังเด้เพิ่น อันนี้ก็คือเฮือนเก่าเฮาเนาะ เฮือนเก่าบ่อนที่เฮาย้ายบางสี่ห้าเดือนก่อนนี่ล่ะ ได้จักหน่อ ห้าหกหน่อ สองสี่หกเจ็ดหน่อ ก็พอได้แกงไปพี่น้องหน่อไม้อยู่กับข้างเฮือนเฮาเอง ตอนนี้เฮาก็ลงมา อยู่ที่สวนไผ่เฮาเนาะอยู่แคมทา ก็หกหกพี่น้องเอ้ยบ่แล้วมาอนามัย หน่อไม้ก็เกิดหลายอยู่พี่น้อง เพราะว่ามันเป็นฤดูเนาะ ฤดูฝนนี่เฮาก็ตัดไหล แน่ล่ะ หน่อไม้อันก้อนนี่นี่แม่นหน่อไม้กิมชุม หน่อไม้กิมชุมเนาะหน่อไม้ที่เฮาตัดบางบางกี่นี่แม่นหน่อไม้อันเลี้ยงน้องเนาะ นี่ก็ตัดได้หลายหน่อเลยเด้ เดี๋ยวเมื่อต้มไปกินเด้นี่ก็ยังสองหน่อบักใหญ่เนาะเฮาก็สิตัดอีก
นี่นะ
อ่อนซ้อนเพิ่นเกิดเนาะยามฝน
ไปตัดมา
ยามแล้งก็เกิดพอได้กิน ยามแล้งหั่นแต่ก็คันว่ามันหลายเนี่ยเฮาก็ได้ขายเป็นราคาดียามแล้ง อันนี้แม่นยามฝนยามฝนนี่ก็หน่อไม้ป่าก็หลายเนาะเฮาก็บ่ได้ขายแต่ว่าเฮาก็สิตัดไปไว้ อ่า ไว้ต้มเนาะต้มแล้วก็ตากแห้งไปกินยามมันบ่มีเนาะเฮ็ดใส่อบใส่ต้ม ใส่ต้มไก่ใส่อบไก่ก็แซ่บเฮาตากแห้งหั้นเฮาต้มสุกๆแล้วเฮาก็ไปตากแห้งๆ อื้อตัดเลยเนาะ ถ้ามีมันมีหลายก็ตัดไปไว้ถนอมเป็นอาหาร อันนี้มันบ่มีกิน แต่ว่ามันก็เกิดเบิดแล้งเบิดฝนหั่นล่ะ หน่อไม้กิมซุ่มนี่ เพราะว่าเราปลูกแคมทาแคมทามันก็เป็นดีมันก็ปงดี หน่อไม้ตัวที่เฮาตัดบางจีนี่เป็นหน่อไม้เลี้ยงนอก ของเฮาน่ะมันมาเกิดแต่ยามฝน มันมาออกหน่อแต่ยามฝน แต่ว่าหน่อไม้ตัวนี้นี่ มันออกหน่อบ่แดงบ่ฝน คันปลูกติดติดปลูกเกิดมันก็อันนี้ดี ก็เป็นดีมันปลูกอยู่แคมทามันซุ่มแน่พี่น้องนี่เด้ ว้าว หน่อบักใหญ่ซะ นี่ก็เอาคู่มาสับเนาะ เอากระสอบมากก็ดีสิใส่คู่นี่แล้วขึ้นเมื่อก่อน หน่อบักใหญ่พี่น้อง หน่อบักใหญ่ สิใส่คู่นี่ขึ้นเมื่อก่อน เดี๋ยวจังสิเอาใส่กระสอบเมื่อเมื่อเฮือนเนาะเมื่อเฮือนใหม่พุ่นละวันที่เฮาอยู่พุ่นละ อันซ้อนยามเพิ่นเป็นได้ สิเอาขึ้นเมื่อได้บ่บัดนี้ฮะสิบ่หนักบ่ลูก หาใหม่หามเอา <laughs> เอาหน่อไม้หลายแล้วก็สิเอาเมื่อบ่ได้แล้วล่ะ ไป ใส่กระสอบตัวนี้แม่นหน่อไม้กิมซุงโอ้ต้มหน่อไม้เลี้ยงนอก ตัวนี้ตัวตัดกอทำอิฐตัวที่เฮาถ่ายทำอิฐนั่นเด้ ตัวนี้สิแกงตัวนี้ ใส่กระสอบเมื่อ ถ้าบ่ใส่กระสอบเมื่อก็บ่มีแนวใส่เมื่อขี่รถจักรมาสองคนสามคนคันเดียว คันได้ลูกมันคันได้จะอยากมาจับนำก่อน อ่ะพอแล้วนะกดออก